ลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะ ช่วงนี้ถ้าจะซื้อรถ touring รุ่นไหนคุ้มสุด ขอนำเสนอ นี่เลย ตัวเต็งที่หลายคนมองข้าม นั่นก็คือเจ้า Tracer 9GT จากค่ายยามาฮ่า
เครื่องยนต์ 890 ซีซี 3 สูบเรียง เสียงเร้าๆ พี่ๆ คงจะสงสัยว่ามันคุ้มยังไง ค่ายนี้เขายัดฟีเจอร์ระดับพรีเมียม อย่าง IMU 6 แกน เข้ามาช่วยทำหน้าที่คอยตรวจวัดความสมดุลของตัวรถ Quick Shifter เข้าเกียร์ลื่นไหลไม่มีสะดุด Cruise Control ก็มีมาให้ โหมดการขับขี่ที่ให้มาครบครัน หน้าจอ TFT คู่ ดีไซน์ล้ำๆ ช่วงล่างแน่นหนึบ มั่นใจในทุกโค้ง ให้มาขนาดนี้ในราคาไม่ถึงล้าน แค่นี้ยังไม่คุ้มอีกเหรอ แต่ยังไม่หมด ระบบไฟ Cornering Light เวลาที่เราเอียงรถเข้าโค้งกลางค่ำกลางคืน ไฟด้านข้างจะส่องแสงเพิ่มให้อัตโนมัติ โดยมันทำงานร่วมกับ IMU 6 แกน ช่วยเพิ่มการมองเห็นมากยิ่งขึ้น ยิ่งรูปร่างหน้าตาดีไซน์ไม่ต้องพูดถึง ลวดลายคมชัด ดุดันอย่างกับเหยี่ยว เบาะกว้างรองรับสรีระได้สบายๆ แต่ที่คุ้มยิ่งกว่า บอกเลย ค่ายนี้เขาจัดโปรแรงมาก ให้ส่วนลดถึง 76,000 บาท ฟรีประกันชั้นหนึ่ง ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ผ่อน 10,349 บาท ใครกำลังมองหารถไว้ขี่ทัวร์ยาวๆ ลุยเดี่ยวหรือลากแฟนไปด้วย รุ่นนี้ควรอยู่ในลิสต์ของคุณอย่างแน่นอน